เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน โอ พี Sailing นะครับ ผมก็คือหรือ One Piece นะครับ วันนี้เกียร์สี่ Snake Man Luffy มาแล้วครับผมโกโมโนโมโนคอบบาหมัดปืนกล งูยางยืดนั่นเองนะครับผมก็ลูฟี่จะมีการโจมตีเป้าเดียวที่แรงมากแล้วดูดเลือดด้วยนะครับ เห็นเวลาใช้ ultimate ปุ๊บอะแกจะไปตีข้างหลังสองทีนะ แล้วดูดเลือดด้วยถ้าฆ่าได้ เออคิดว่าเป็นตัว tier เอส เอส อยู่แล้วแหละ คือจะดูจากความสามารถค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แนะนำเลยว่าควรเปิดนะครับ แต่ว่าสายฟรีสายเติมน้อยต้องเลือกเอานะ สามตัวตอนนี้ไม่มีให้เลือกเลยแซงคูด อาคาอินุแล้วก็ลูฟี่เลือกเอา มันเป็น tier เอส ทั้งทั้งสามตัวเลือกเอานะครับ ก็เปิดวันแรกเปิดได้แค่ ยี่สิบ โลนะครับผม ก็เปิดไปอ่ะครบวันก็ได้ตัวหนึ่งแน่นอนนะ แล้วก็สะสมรอให้มันหมุนมา แล้วถ้าเกิดสมมติ Snake Man มาอย่างนี้หมีคิดว่าน่าจะต้องมีลูฟี่เกียร์สี่อีกตัวหนึ่งบอลลูนแมน แล้วก็อาจจะวนอีกสักสองสามตัวแหละหมีคิดว่าเกียร์ห้าน่าจะต้องมาแล้วนะครับ ตอนนี้มีคนเล่นเยอะอยู่ไหมมีคนเล่นเยอะอยู่ไหมมีคนเล่นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหน่อยเร็วอ่ะวันที่เจ็ดจะมีโอกาสได้ลูฟี่เพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ยากนะมันสุ่มนะครับ ก็บางคนก็ดวงดีได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆรีบก็สามารถจัดเติมได้เลยครับ เติมแพ็ครุ่นได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตมาสู้บอสลูฟี่สเน็กแมนครับ จะได้รู้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะ แต่ว่ามีลองไปตีแล้วเออ เก่ง ตัวตีเป้าเดียวชั้นเยี่ยมแล้วก็ดูดเลือดรัวๆเลยอะ อาคาอินุเผาก่อนเลยครับนี่ตาเหี่ยวฟาดไปหน่อยครับโหลูฟี่มันโคตรเท่เลยดูดิ คือมันทำเอฟเฟกต์แบบเป็นไฟอยู่ข้างๆแม่งหล่อมากเลยเนาะ ที่เป็นขาวๆว่าเท่มาก ไม่คิดไม่ไม่อยากคิดเลยเกียร์ห้ามันจะเท่ขนาดไหนสเน็กแมนไปเยี่ยงจะโดนตัวเดียวแต่แรงมากนะครับ โดนอาคาอินุเข้าไปเมาหมัดเลยนะ หาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดักดาวแต่ถึงโลก นามิลดป้องกันหน่อยเปลี่ยงเข้าไปครับ ถ้าเพื่อนสังเกตลูฟี่เวลามันโจมตีมันจะดูดเลือดด้วยนะครับ ชอปเปอร์ฮิวหน่อยครับ เออ มัดแม็กมา คือแนะนำว่าเลือกเอาสักตัวครับ แต่จะเก็บหมดก็ได้นะ เพราะว่าเกมนี้จริงๆมันก็หาเพชรง่ายอะเลือกเอาเลย อาคาอินุแซงคูแล้วก็ลูฟี่โอ้โห อาคาอินุหมีกระจุยไปเลยครับ โดนลูฟี่ต่อยบ้างเมื่อกี้ พอมันฆ่าใครเสร็จมันจะต่อยข้างหลังอะ ประมาณหนึ่งหรือสองทีนะครับ เวลาต่อยมันจะดูดเลือดด้วยนะ ที่สำคัญคือแม่งโคตรเท่เลย <laughs> เท่จริง เอาไป กัปตันนี่นะเจอมือซ้ายหน่อยครับ สับไวคินมอน ฮิวครับสเน็กกูแมนไปอย่างโอ้โหชอปเปอร์หมัดเดียวหงายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยลูกเรือลูกเรือ เก่งอะเก่งแน่นอนอะดูแล้วดูทรงแล้วเก่งแน่นอนครับแต่เพื่อนๆก็ต้องแบบปั้นหลายดาวโอ้โหตะกี้ไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายอัดธรรมดาหมัดเดียวนามิกูตายเลยครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเคียนมอนเป็นแท้งยังเจ็บเลย โอ้โหลูฟี่ต่อยแล้วมาดูดเลือดด้วยครับเพื่อนๆเห็นป่ะต่อยธรรมดาตะกี้นะครับ บัตโตโฮโซโล่สับเข้าไปครับเพลงดาบสามพันโลก แม่งอ่ะเห็นนะเพื่อนๆเห็นเลือดมันเด้งป่ะตีทีแม่งเลือดเด้งที ถ้าตีใครตายได้เลือดเด้งนะครับ โอ้โซโลกูแตกนะเออโอ้โหเลือดเด้งเป็นข้อเลยโอ้โหต่อยสองทีรวดเป็นไง ถือว่าเก่งมากนะครับก็เปิดเถอะไม่ต้องมานั่งคิดมากเลยเก่ง ก็สำหรับใครมาเล่นตอนนี้ก็สบายนะเอ๊ะถ้าเล่น save ใหม่ไม่น่าจะมีถ้าไปเล่น save เก่าน่าจะมีเลยนะครับต้องรอต้องรอแบบกิจกรรมเลื่อนไปเรื่อยๆนะ คือเกมนี้มันแจกเยอะอะโอ้เกมนี้มันแจกเยอะนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้แบบสบายๆ easy โบนะครับ อ่ามีตัวละครสาวช่วยเหลือก็คือวีวีมาใหม่นะครับก็ดีแล้วแหละ เปิดได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้แนะนำว่าให้ไปลงลูฟี่ก่อนครับถ้าถ้าเป็นผู้เล่นที่แบบว่ามีกิจกรรมลูฟี่มาแล้วนะครับเอาลูฟี่ก่อนเถอะ อ่าต่อไปเป็นส่วน tier ตัวละครนะครับคาตาคุริกับลูฟี่นี่ S ไปเลยแบบไม่ต้องคิดครับยิ่งเป็นลูฟี่สเน็กแมนนี่แรงมากโซโลทำไมไปอยู่ B เพราะว่า late game มันไม่ค่อยแรงจริงนะ late game ถ้า พี วี พี อะไม่เก่งถ้า พี วี อี อะโซโลเก่งนะครับ ส่วนตัวตามอื่นก็น่าจะประมาณนี้อันนี้หมีไม่ได้จัด tier เองของฝรั่งนะแต่ว่าเออหมีเอามาแบบเอามาอธิบายให้ฟังนะครับ เออแซงคูด S คิซารุคิซารุถ้าไม่ปั้นดาว max ก็ไม่ค่อยเก่งอะ โจส S นี่ควร S อยู่แล้วมาโก้ก็ควร S อยู่แล้วครับ เอ่ออีวานคอฟเอาแค่ A นะเพราะว่าประโยชน์ของอีวานคอฟมันก็คือแค่ชุบนะครับกับฮิวนะตัวอื่น S มันทำได้ทุกอย่างนะลูฟี่ร่างเอ่อนิวเวิร์นก็เก่ง แต่ว่าถ้าถามหมีสเน็กแมนเก่งกว่าก็แน่สเน็กแมนมันตัวตู้ใช่ไหมก็อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าสายฟรีก็จัดตามหมีเลยก็คือตาเหี่ยวนะครับโซโลอ่านามิแล้วก็ชอปเปอร์ที่เหลือก็ตู้ตัวข้างบนเอาแต่หมีเอาลูฟี่สเน็กแมน